อยากหาแหล่งเสื้อผ้ามือสองอัดกระสอบมาขายถูกๆ หาที่ไหนดีครับโค้ชนี่อีกหนึ่งคำถามนะครับที่โค้ชบีเจอประจำเลยโค้ชบีแนะนำอย่างนี้เลยนะครับไปที่กวางเจาประเทศจีนเลยครับประเทศจีนนั้นเนี่ยหลายคนเข้าใจผิดนะคิดว่าจะมีแต่ของมือหนึ่งไม่ใช่นะครับเสื้อผ้ามือสองอัดกระสอบโกดังที่ใหญ่ที่สุดอยู่ที่กวางเจาประเทศจีนครับที่คุณเห็นขายตามเมืองไทยที่เขาอัดกระสอบกันมาแล้วนั่นแหละครับเขาไปรับมาจากที่กวางเจาประเทศจีนโค้ชบีนะครับมีทริปนะครับที่จะพาคุณไปที่กวางเจาประเทศจีนด้วยตัวคุณเองครับซึ่งจะจัดขึ้นนะครับในปลายเดือนนี้นะครับ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า กันยายนนี้นะครับถ้าคุณสนใจนะครับแนะนำให้ไปด้วยกันเลยไปดูแหล่งเสื้อผ้ามือสองที่มันเป็นต้นทางจริงๆครับที่มันอัดกระสอบนะครับคุณดูจากในรูป insert นี่ก็ได้นะครับอัดกระสอบกันให้เห็นๆแล้วก็ส่งมานะครับมีการคัดแยกมีการฆ่าเชื้อแล้วก็ส่งมาขายที่เมืองไทยนะครับทริปนี้นะครับเป็นทริป สี่ วัน สาม คืนนะครับและที่สำคัญนะครับเป็นทริปส่วนตัวด้วยนะครับหมายความว่าเราจะนั่งเครื่องบินลำเดียวกันนะครับไปที่กวางเจานะครับแต่เมื่อไปถึงแล้วนะครับโค้ชบีจะจับแยกครอบครัวใครครอบครัวมันเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าสมมติคุณไปกับแฟนสองคนใช่ไหมครับโค้ชบีจะจัดไกด์ให้คุณหนึ่งคนเป็นการส่วนตัวเลยครับประกบคุณกับแฟนไม่รวมกับครอบครัวอื่นนะครับเพราะแต่ละคนความสนใจไม่เหมือนกันครับบางคนอยากไปดูเสื้อผ้ามือสองบางคนอยากไปดูเสื้อผ้ามือหนึ่งบางคนอยากไปดูกระเป๋ารองเท้าเครื่องสำอางของแต่งบ้านอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงโทรศัพท์มือถือแล้วแต่ความสนใจแต่ละคนไม่เหมือนกันนี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงต้องจับแยกกลุ่มส่วนตัวนะครับโค้ชบีนะครับมีทีมไกด์เนี่ยรองรับมากถึง สี่สิบ คนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคุณไม่ต้องกลัวนะครับคุณไปถึงโค้ชบีจะจับไกด์ส่วนตัวให้คุณประกบครอบครัวของคุณเลยไกด์จะทำหน้าที่เปรียบเสมือนเลขาคุณครับคอยแปลภาษาให้คุณครับคอยช่วยคุณถือของหิ้วของครับคอยคำนวณเป็นเงินบาทให้คุณครับคอยต่อราคาให้คุณครับแนะนำครับว่าควรจะไปซื้อที่ไหนตลาดไหนยังไงตลาดไหนถูกตลาดไหนแพงตลาดไหนของเกรดดีตลาดไหนของไม่ดีโรงงานไหนดีโรงงานไหนไม่ดีอยากเข้าไปคุยเจรจาตัดเย็บเสื้อผ้ากับโรงงานเสื้อผ้าเองก็ไปได้นะครับหรือจะไปดูผ้าม้วนๆใหญ่ๆก็ไปได้เช่นกันนะครับโค้ชบีจัดเอาไว้ในทริปนี้ให้คุณหมดแล้วครับเดินทางเช้าวันที่ ยี่สิบหก แล้วเราจะกลับมาถึงที่กรุงเทพนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนะครับและที่สำคัญนะครับใครไปทริปนี้กับโค้ชบีโค้ชบีจะแถมให้อีก สาม อย่างครับอย่างแรกเลยนะครับคอร์สออนไลน์สอนยิง ad Facebook ร้อยบ้านง่ายนิดเดียวครับสำหรับใครบางคนนะครับที่ไปหาไอเดียจากจีนมาแล้วไปได้สินค้ามาแล้วนะเนี่ยแล้วอยากเอามาขายต่อทางออนไลน์เอามายิง ad ขายทาง Facebook นะครับคุณไม่ต้องมาเสียเงินสมัครเรียนกับโค้ชบีอีกแล้วนะครับโค้ชบีแถมให้คุณไปเลยฟรีๆนะครับทำไมต้องแถมรู้ไหมครับเพราะจากรอบก่อนๆที่ผ่านมาครับมีคนนะครับได้ไอเดียมาแล้วได้สินค้ามาแล้วอยากเอามาขายแต่ขายไม่เป็นครับต้องมาเสียเงินสมัครเรียนกับโค้ชบีอีกโค้ชบีบอกว่าเอ้ยแบบนี้ไม่แฟร์ครับเอาอย่างนี้ดีกว่าใครไปที่จีนแถมให้คุณไปเลยครับคุณจะได้เอาไปเป็นคอร์สต่อยอดในการขายของของคุณเลยครับของแถมประการที่สองนะครับก็คือคอร์สออนไลน์แบบ TikTok ครับใครนะครับอยากไปขายของบน TikTok แต่ไม่มีความรู้เรื่อง TikTok นะครับยังไม่ค่อยรู้เรื่อง TikTok เท่าไหร่นะครับเอาคอร์สนี้ไปเรียนฟรีๆได้เลยนะครับสอนให้คุณขายของบน TikTok เป็นเปิดรับในหน้า TikTok นะครับหา คนอื่นมาช่วยคุณขายของที่คุณไปรับมาจากจีนนี่แหละครับคอร์สนี้เหมาะมากๆเลยครับและของแถมอันที่สามนะครับคอร์ส TikTok นะครับแบบสอนสดเจอตัวโค้ชบีจับมือทำวันเดียวจบทำไปเลยถ้าไม่เป็นโค้ชบีไม่ให้คุณกลับบ้านเรียกว่าบังคับเป็นนะครับผมมูลค่าคอร์สนี้นะครับราคาปกติ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย แต่โค้ชบีไม่เก็บคุณเพิ่มเลยนะครับใครไปทริปจีนกับโค้ชบีเอาคอร์สนี้ไปเรียนเลยนะครับหนึ่งวันจบนะครับรวมมูลค่าของแถมสามคอร์สเนี่ยรวมไปแล้ว สองหมื่น กว่าบาทนะครับไม่ต้องจ่ายครับเอาไปเลยฟรีๆถ้าคุณไปทริปจีนกับโค้ชบีในรอบวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า กันยายนนี้นะครับถ้าสนใจทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินได้เลยแต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับไปที่รูปแว่นขยายช่องค้นหานะครับแล้วพิมพ์คำว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับผู้ติดตาม สองแสนเจ็ดหมื่น คนแล้วทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยครับผม
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์